ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel วันนี้เราอยู่กับเกมนะครับ Vanguard G Strike to Victory นะครับผมนะวันนี้เราก็จะสู้กับใครนะครับ มาดูกันเลยนี้คือรู้ว่าเป็นตัวละครที่เป็นตัวร้ายนะครับ แต่ว่าไม่รู้เล่นอะไรด้วยนะครับนะ วันนี้ deck ที่เราจะเอาลงนะครับ พี่อยากเล่น Great Nature ซึ่ง deck ก็ยังไม่ full อยู่ดีละมีตามที่น้องเห็นตาม list นี้เลย อาจจะมัวๆสักหน่อยนะครับนะโอเคอ่ะเริ่มเลยดีกว่าอ่ะ นี่ นะครับมา ตัวเริ่มโคอาลามาร์ต เป็น Great Nature ที่ใส่ sleeve สวัสด โอเค นี่มือหรือเท้าครับเนี่ย ทำไมมันขึ้นได้สุดทีนอย่างนี้มากเลยนะครับนะไม่มีเกรดสามเลย โอเค ไม่มีเหมือนเดิม ไปก็ Gold Paladin นะครับนะ ดูโตเริ่มปุ๊บรู้เลย โจเซฟนะครับผม โจเซฟอืมคอลงหลังไปแล้วนะครับนะ โอเค
ターンエンド。俺のターン。
จบ turn แล้ว
ドロー。
โอเค
ライド。
ไว้นะครับเดี๋ยวเราถอยโคอาล่าลงหลัง van เหมือนเดิม
コール。
โอเค ไม่คอครับเราจะเข้า main phase เลย บูทและตี van หมื่นสอง
ドライブチェック。
ไม่มีอะไร อืมกาดอยู่วู้ทิ้งบูโน่เด็กลีเจียนแน่นอน ถมหลุมเร็วขนาดนี้มาดูกันต่อไป มีบูโน่ด้วยแหละ โอ้เป็นตัวไอ้คู่ดาบนะครับนะ มุราสเมะนะครับ ตัวที่สิบสอง โอ้โหอันนี้หมื่นสี่ขอหมื่น พูดไปดังๆว่าโนกาโตะครับ ไม่มีอะไรครับใบที่หนึ่ง มันใบเดียวแหละเช็คใบเดียวว้าว
ダメージチェック。クリティカルトリ
critical trigger ครับผมอัดพลังให้ van และก็คีให้ van นะครับ โอเค
アタック。
บวก สามพัน เป็น สิบสอง ครับเรียกว่าตีเท่ากันเลย การ์ดหน่อยนะครับด้วยหมีพ่อครัวของเรานะครับ พอแล้วการ์ดแค่นี้พอแล้วติงไม่เข้า โอเค
ターンエンド。俺のターン。スタンド。
ドロー。ライド。
ไลโดแล้วนะครับนะ โอเค เอ่อ ขอลงไปช่วยตีหน่อย อ่าโอเค ขอลงไปช่วยตีปุ๊บ หาตัวบูทหาตัวบูทหาตัวบูทนิดนึงเผื่อถึงสองหมื่นนะครับฮิตจะได้จั่วได้
ゴール。
โอเค skill นี้ทำงานไหมไม่ทำงานนะครับเราไม่มีเกรดสามให้โชว์ โอเคค่า main phase ไปเลย อ่ะ เราโจมตี rear guard เขาก่อนเออ ให้ได้ trig นะลูก
ノーガード。
no guard ครับผมขอ trig นึง ไม่มีเป็นสล็อตนะครับนะโอเค ไม่เป็นไรเขายัง no guard โอเคเขาเสียเกรดสองไปหนึ่งใบ ตีอัด van เลยครับหมื่นหก ขอหมื่นยังถึงหนึ่งได้นะครับ
ダメージチェック。
ไม่ป้องกันนะครับแต้มแรกเขาเป็น พี จี นะครับเป็น พี จี เก่าด้วย
ターン終了。
Turn End นะครับผม
スタンド。ドロー。
โอเค โอ้โหทีนี้คอเต็มที่เลยนะครับ โอ้มีการเปิดใหม่สามโอ้โหหาตัวมาเล่นด้วยนั่นเอง โหดจริงๆนะครับ เก้าพัน ตีเราทำไงดีเราจะพูดไปยังว่าโนกาโตะครับ
ダメージチェック。
อู้ เด็กเรานี่ไม่ใส่เกรดสามเลย
ヴァンガードにアタック。
เป็นสิบสองด้วย ห้าพันไป ตอนนี้เราสองแดมแล้วนะครับเพราะหนึ่งแดมเอง กาดแค่นี้พอละ เป้งไม่เข้านะครับ
ヴァンガードにアタック。
พูดไปอีกครั้งว่าโนกราดนะครับผม ค่อนข้างแรงค่อนข้างแรง
ドライブチェック。
มันตีบวก สองพัน ด้วยนะครับนะ การมือนี่เอาได้เดียวนี่ค่อนข้างเสี่ยงกับการโดนสูง จะปล่อยนะครับ Critical Trigger ครับผมอัดให้แวนให้หมด โอเค
ターンエンド。俺のターン。
โอเคเอาเธอเรานะครับนะ Start Draw คือ ที่ท่านเยอะไปเปล่า ไม่เป็นไรมีเท่านี้เฮ้ย เรากดผิดนะครับเราไปไล่ทับทำไมก็ไม่รู้ โอเคไม่เป็นไร พลาดแล้วพลาดไป ฆ่าตัวที่สิบสองก่อน ขอ trig ขอ trig
ノーガード。
โอกาสด้วย ไม่มี trig มีสมเสร็จมาหนึ่งตัว โดนต่อยปับปับปับไป ตัวระเบิดไป ในเมื่อเราไม่มี trig เราตีข้างครับผม เดี๋ยวเขาเอาข้างมาลุมเราได้อีก เพราะเขายืนเป็นตัว Legion นะครับ
ターン終了。僕のターン。
โอเค เราไม่รู้เหมือนกันว่าตัว เอ็น พี ซี ที่จะกำหนดมาให้เล่นกับเราได้ยังไงนะครับ นะ โอ้ยังมี ยังมี อือหือ บูตตีเลยทีนี้ เขาเรียกว่าแรงสะใจ โอเค เราจะปล่อยก่อนนะครับ แวนเขา เหมือนเด็กมะเร็งไง ขี่ไปดิ ปล่อยให้โดนขี่ไปดิ เออ โอ้ ไม่โดน ไม่โดน ฟ้าผ่าเลย
ダメージチェック。ドロートリ
โอเค พลังครับผม เราได้พลังเหมือนกัน ได้จั่วหนึ่งด้วย ส่งให้แวนการ์ดแน่นอนครับ เป็นหมื่นสี่ไว้ก่อน ได้ชีเทียนตาเซิงครับผม
ガードにアタック。
นี้ตีมาถึง สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ได้เทคอีกเป็น สองหมื่นสี่พัน ขอถึง หมื่นห้าพัน นะครับ ช็อตนี้เราก็ต้องปา พี จี แล้วแหละ โอเค พี จี นะครับผม skill พี จี ทำงาน ทิ้งมาคอร์สหนึ่งใบ ปุ้ง ไม่เอา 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 พอละ พอละ ตุกาด้วย พี จี ไปเดียวพอ ตึ้ง เราห้า dam แล้ว ซึ่งเขา dam เดียว แล้วเราก็สกูเกรด คือเราใส่เกรดสามป่ะเนี่ย โอ้โห เต็มเต็ม ไม่น่าได้ใส่ assist ไหม ไม่ assist นะครับนะ ride ไหม เราก็จะไม่ ride โอเค call ลง rear guard โอเค ทีนี้เราจะเอาลิงนะครับ ไปตอบ boost ให้มันหน่อยนะครับ ตึ้ม โอเค โอเค ทีนี้เขา battle phase แต่ยังพอเล่นได้ ยังพอเล่นได้ ตีอัด van นะครับผมนะ เมื่อตี van นะครับ เทคสมเสร็จทำงาน ชี้สี่พันให้หนึ่งตัวไป เบิร์บเราชี้ข้างหลังนะครับ โอเค ข้างหลังบนมันหมื่นหนึ่งโอเค มันฝั่งตรงข้ามการ์ดนะครับ ทีนี้เราจะตีตัดเลียเขาอีกนะครับ ไม่ให้เขามีของเล่น โอเค no guard นะครับหมื่นสี่ พี จี อีกแล้ว เหมือนใส่ พี จี ไว้แปดใบ ขึ้นมือทั้งนั้น โอเค สุดท้ายครับผมเป็นข้างนี้ สองหมื่นนะครับ โจมตี vanguard ตีฮิตเราจะได้จั่วหนึ่งใบนะครับนะ no guard ด้วย โอ้ ใจจริงคนนี้ ได้คีนะครับนะ ได้คีมาตอนนี้ก็ไม่มีผลแล้วนะครับ เราตีตัวสุดท้ายไปแล้ว จั่วหนึ่งใบ โอ้เป็นเกรดสาม ตัว Legion ยังดี ยังเล่นได้ โอเคครับผม ตัวนี้ก็จะตาย เพราะว่าจากเทคนะครับ โอเค
コール。ヴァンガードにアタック。
โอ้ตีแวนเราก่อนเลยนะครับ
発動。
ทางเลือกมีไม่เยอะนะครับนะ ตอนนี้ พี จี ครับผมทำการทิ้ง พี จี อีกใบหนึ่ง
発動。
เราอาจจะต้องทิ้งเกรดสามใบที่เป็นรีเจียนมานะครับ อาจจะเล่นไม่ได้แล้ว เพราะฝั่งตรงข้ามกดดันค่อนข้างหนัก โอเค กันได้นะครับ
ヴァンガードにアタック。
มันหนักมาก มันหมื่นแปดนะ อืม ทำยังไงดี ทำยังไงดี มือเราเป็น พี จี ซะด้วย จากการตัวนี้ โอเค อย่างนั้นเรายอมกักเกตสู้ดีกว่านะครับนะ ใช้ พี จี อีกหนึ่งครั้ง โอเค ใช้เทค พี จี เธอนี้เราอาจจะแพ้ก็ได้นะครับ
ガード。
การได้ พี จี คีย์ดึง โอเค ถ้าเป็นเกรดสามรีเจนขึ้นนี่จะดีมากเลย ขอให้มันขึ้น Stand and draw ยะเป็นช้าง เป็นช้าง ซึ่งไม่มีทางเลือกแล้ว ต้องไร เราก็สไตล์ไม่ได้ด้วย ตีแวนเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเหลือมือห้าใบ เราไม่เหลือสักใบ
発動。
โอเค อัดให้ตัวนี้ไว้ก่อน เผื่อได้ทิกนะครับ แล้วสองทิกนี่ก็พลังขึ้นสูงเหมือนกัน
ガード。
การ์ดนะครับ เราจะอัด
リアガード。
ข้างไปก่อนแล้วกันนะครับนะถ้าอัดแวนนี่แบบเขาจะลงมาตีเลยนะครับ ถ้า เอ็น พี ซี ในเกมนี้คือพอจะจับไต่ได้สักพักหนึ่ง Big Belly นะครับ
キカルトリガー。
คิพลังนะครับผมนะ ให้คิข้างนะครับผมกับพลัง น่าจะได้สองทิกฮะ โอเค ตกตายไปตุ้มโอเค
アタック。
ไปยัดแวนเลยสองทีหมื่นแปดโอ้โนกาดด้วย
ダメージチェック。
โอเค ได้ขีพลังเหมือนกัน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตายนะครับ ซึม
終了。僕のターン。スタンド。
ไปยังไงทางนั้นน่าจะ stride นะครับ ไม่ stride ก็จะ Legion call ด้วยนะ Legion แน่นอนนะครับซิกเมดแล้วนะครับนะเป็นฮิวคีคีคีนะครับนะโอ้โหเรียกว่าดูดันดูดัน โอเค Legion นะครับผม แล้วก็ทำการเปิดสามนะครับจากรอฟูทำเปเตอร์นะครับคอหนึ่งได้รอฟูอันนี้เปิดไม่ได้แล้วนะครับนะโอเคไปไว้ใต้กองสองใบ skill มุราซาเมะนะครับ คว่ำสอง ทิ้งตัวเองปุ๊บ เปิดมา ไม่ขอเปิดทำไม ปล่อยนะครับผม เราจะพูดอย่างเต็มปากเต็มคำว่าปล่อย ปล่อยฉันไป โอเค ปล่อยนะครับผม กาดก็ไม่พอ โอ้คีพลังด้วย ค่อนข้างรุนแรง โลบีบูโน่ด้วย ค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควรเหมือนกัน ฮิวตายนะครับ อย่าก็จบแล้วครับผมนะ ก็ขอบคุณมากกันที่เข้ามาดูนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe แล้วฝากเพจเราช่องเราไม่กาไฟไทยแลนด์ TRAP Channel จะมีคลิปในเกมให้ดูอีกแน่นอนนะครับผมนะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณร้าน CJR ไม่กับบาซ่าชั้นห้าหมุนเพจเราทำเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิป เกม Vanguard G ของเรานะผม สวัสดีครับ